สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับผม คันนี้เป็น รถ แนว touring นะครับ คันนี้เป็น Honda NX 500 นะครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ มีชุดแต่งของแต่งให้จาก โรงงานเลยนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมแจ้งว่า ชุดแต่งพวกนี้ได้จากศูนย์มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ให้ดูโดยรอบกันก่อนนะครับ ครับ หลักๆคันนี้ก็ จะได้เป็นชุดปิ๊บนะครับ3ใบนะครับ พร้อมแหลกนะครับ แล้วก็มีพวกกันรอยถังน้ำมันนะครับ พวก การ์ดแฮนด์นะครับ พวกชุดกัน การ์ดพวกไฟหน้า นะครับ crash bar นะครับ แล้วก็มีนะครับกันรอย กันกระแทกด้านล่างนะครับ คันนี้รถปีคศ 2023 นะครับ จดทะเบียน 2024 นะครับ อันนี้รถมือเดียวนะครับ เจ้าของซื้อเงินสดออกจากศูนย์มาเลยนะครับ book service คู่มือครบนะครับกุญแจครบนะครับ แต่งคร่าวๆก็จะเป็นชุดแต่งจากศูนย์เลยนะครับ ก็จะมีพวกกัน รอยพวก ขาตั้งนะครับ การ์ดหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับคอท่อใสๆนะครับ สภาพรถสวยมากคันนี้ เจ้าของดูแลดีมากครับ ดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 7,900 กิโลนะครับ รถสภาพสวยมากครับ โอเคครับ คันนี้มีตำหนิ เล็กน้อยนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนครับ แต่ว่ามีตำหนิตรงท่อนี่ครับ อันนี้เกิดจากตอนที่ขนส่งรถเอามาส่งให้ที่ผมที่ร้านนะครับ พอดีมันโดนเสียดสีกับตัวแผ่นยางนะครับ ที่อยู่ในรถ ที่เขามาบังพวกกันรอยไว้นะครับ มันถูกันนะครับ ก็เลยเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสีแต้มๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คือไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก 100%นะครับ stopper คออะไรแผงคออะไรสวยนะครับ แคงเครื่องสวยนะครับ สีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ ยางเต็มนะครับ ยางเดิมโรงงานนะครับ คันนี้สวยมาก นะครับ เดี๋ยวดูปิ๊บข้างในนะครับ สภาพใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะครับ นะครับ สภาพปิ๊บสวยๆครับ นะครับ ดูหรูหรามาก นะครับ มานี้คร่าวๆนะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะ อันนี้เครื่องนิ่งๆครับ เครื่องสวยๆครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก 100%ครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันนะครับ นะครับปี๊บยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อเป็น H2C นะครับ ของแต่งจากศูนย์หมดเลยนะครับ คันนี้พร้อมเดินทางนะครับ service เช็คระยะที่ศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสาย touring นะครับ เอาใจสาย touring นะครับ ใครที่ชอบเดินทางนะครับ คันนี้เป็นมือสองที่สภาพเอี่ยมมากครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับคันนี้ นะครับ เสียงท่อจะเดิมๆนะครับ จะไม่มีเสียงอันนี้คือ ทดสอบการขับขี่ให้นะครับ เท่ลงตัวนะครับ นานๆผมจะเอาทัวริงเข้ามานะครับ ก็จัดให้แต่ละคันก็สวยๆครับ พยายามคัดรถให้ดีที่สุดนะครับ นะครับ สภาพสวยๆคลีนๆนะครับ โอเค คร่าวประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับความสวย เปิดเบาะให้หน่อย นะครับ เดี๋ยวดู อันนี้พวกปิ๊บนะครับ ดูข้างในปิ๊บ นะครับ สวยงามนะครับ ผมว่าออกแบบได้สวยงามมากเลย ยี่ห้อ H2C นะครับ อ่านว่า H2C นะครับ สวยงามครับ โอเค แล้วดูความสะอาดใต้เบาะนะครับ คันนี้ผมบอกตามตรงเลยครับ ผมซื้อมาไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเลยนะครับ อันนี้สภาพจากเจ้าของเดิมนะครับ ดูหัวเครื่องนะครับ อันนี้คือ ผมเอามาแค่เช็ดฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับ ดูข้างในเจ้าของเขาดูแลดีมากครับ เจ้าของเดิม แบบ ผมชอบมากแบบนี้คือแทบจะไม่ต้องได้ ทำอะไรมากนะครับ คือเอามาตั้งขายได้เลย เช็ดเช็ดเช็ด ตั้งขายได้เลยนะครับ คือคนที่ซื้อต่อไปใช้นี่คือแบบ คุ้มค่ามากนะครับ สภาพนี่คือแทบจะไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับ ดูนะครับ แทบไม่มีแบบ พวกดินพวกโคลนอะไรแบบสกปรกเลยนะครับ คือแบบ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากอันนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้คือ จากเจ้าของเดิมเลยคอท่อใสๆเลยนะครับ คือเจ้าของเขาไม่ค่อยได้แบบ คือเขามีรถหลายคันนะครับ ก็คือใช้งานก็อันนี้สลับใช้ส่วนมากจะขี่ในเมืองนะครับ ขี่ใช้งานไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรนะครับ ก็เลยแบบรถออกมาสภาพสวยแบบนี้นะครับ คันนี้ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 189,000 บาทนะครับ อันนี้สวยคุ้มแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ จัดไฟแนนซ์อะไรได้ปกตินะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ 0942264675 นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ